Nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้ ก็คือโรงเรียนเรานะคะ ปิดเทอมเร็วมากๆเลยใช่ไหม แล้วเราก็เลยคิดไอเดียได้นะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำ One Day with me นะคะ ปิดเทอมวันแรกนั่นเองเนาะเนื่องจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบการแบบ One day with me ชอบการ vlog มากๆเลยใช่ไหมเราก็เลยจะมาทำว่าปิดเทอมนะคะ เราทำอะไรกันบ้างนะคะ และเป็นปิดเทอมวันแรกด้วย จะสนุกแค่ไหนหรือว่าจะแบบชิลแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะกันเลย
ร้านบูริโต้ครับ จะรับอะไรกันดีครับ
ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้แบบหิวมากทุกคน ปิดแอร์ก่อน มื้อเช้าวันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยคอนเฟลกนะทุกคนก็คือกลัวทุกคนเบื่อขนมปังไข่ดาวกันนะคะ ใช่เราก็เลยมากินคอนเฟลกแทน <laughs> แล้วก็มีอันนี้ด้วย ขนมจีบนี่ขนมจีบนะคะ ถ้ากินคอนเฟลกไม่อิ่มก็จะกินขนมจีบต่อด้วยนะ
A few minutes later.
เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันออกไปชิลข้างนอกกันดีกว่า แล้วก็วันนี้นะคะ ใส่เสื้อตัวนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปลง ไอ จี กันด้วยนะคะ ไปกับพ่อนะคะ
นี่เรื่องเยอะอะ
<laughs> แล้วเราก็จะไปหาอะไรกินเย็นๆด้วย ครั้งนี้นะคะ เราจะไม่ขับรถไปเพราะเราจะผจญภัยกัน เราจะนั่งเรือไป เดี๋ยว <gasps> ไปดูกันเลยค่ะ นี่ เฮ้ยทุกคนเราเจอสัตว์
เดินมาดิเดินมาดิ
อ้า
Five minutes later.
เรามาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะทุกคน
ไปท่าช้างคนละสิบห้าบาท
อ่าไปท่าช้าง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือแล้วนะคะทุกคน เราก็ได้เรือมาแล้ว เดี๋ยวเรารอเรือมากันเนาะ พอเรือมาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะเราก็มาถ่ายรูปกันเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มากินช็อกโกแลตเย็นนี่น่ากินมาก ร้อนมากทุกคนถ่ายรูปเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ อยู่กันที่ถนนมหาราชนะคะ นี่เลยดูดีฟองนมน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวเราหาขนมซื้อกลับบ้านนะคะ เนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ยเราชอบกินมากมันหวานหวานนี่มีเมอแรงด้วย แล้วก็ขนมกีบลำดวนนะคะ มีขนมไทยเต็มเลยมีไดฟุกุด้วย นี่ได้มาเต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้นเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะ หุย นี่วิวดีมาก ตอนนี้เราก็มานั่งเรือข้ามฟากกันนะคะเราจะไปวังหลังกันเนาะทุกคนเพราะว่าจะไปหาข้าวเที่ยงกินนะคะแต่วันนี้แบบอากาศดีมากดูดิ นี่ ก็เดี๋ยวรอเรือข้ามฟากนะคะใช่คือแบบว่าลมเย็นมากๆแล้วก็ไม่มีแดดด้วยนะคะถ่ายรูปแบบดีอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันค่ะไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านชวนอร่อยนะคะอยู่ติดกับท่าเรือวังหลังเลยทุกคนอันนี้แบบอร่อยมากเคยกินหลายรอบมากๆเลยนี่อันนี้ก็เป็นยำกุ้งนะคะแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากไม่ใช่อะไรเดินเหนื่อยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบแปดนะคะเรากลับบ้านกันดีกว่า เหนื่อยรู้สึกว่าแบบไปผจญภัยมาสองชั่วโมง มินนี่เล่นกับกล้องหน่อยค่ะเอ๊ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนห้องแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสี่สิบสามแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะทุกคนก็คือเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะนี่เป็นติว TOEFL นะคะก็จะมีทั้งแบบอ่านเขียนแล้วก็แบบพวก grammar นะคะ ก็นี่อันนี้เราไปปริ้นกระดาษข้อสอบมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกทำกันดีกว่าเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะจับเวลาด้วยนะคะสามสิบห้านาทีห้าสิบข้อเนาะทุกคนเริ่มเลย
Section one. In this section of the test, you will have An opportunity to conversations and
I can't seem to get the copy machine to work.
Have you checked the switch? Why does Carol have to spend so much time at the library?
To finish her papers before exams begin.
ค่ะก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสองแล้วทุกคนก็คือสภาพก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ นั่งทำไปจนแบบว่ามืดเลยเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวเย็นกันดีกว่านะคะ ตอนนี้หิวมากไปไปกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอันนี้กันทุกคนไส้กรอกต๊อกบกกีชีสจากเซเว่นนะ อยากลองกินนานมากแต่ว่าแบบหมดทุกทีเลย เดี๋ยวมาทำกันดีกว่า เป็นแบบนี้แล้วก็เจาะ ก็เวฟ เราได้มาแล้วทุกคน มีเป็นแบบไส้กรอกแล้วก็ต๊อกบกกีนะคะ เราเป็นคนที่ชอบกินมาก แล้วมันก็มีแบบชีสเยิ้มๆให้ด้วยนะ ควันขึ้นเลยอะ หนุบๆ แล้วก็ยืด อันนี้ไส้กรอกนะคะ ก็คือไส้กรอกปกติรสชาตินะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าต๊อกบกกีเลย แล้วก็น้ำซอสก็ไม่ค่อยแบบเข้มข้นมาก แต่ว่าก็อร่อยอะแบบกินเพลินๆดี ก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นนะคะ ตาดา ตอนนี้ก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมากินอันนี้กัน เป็นนมสตรอเบอรี่นะทุกคน ชอบกินมาก มันอร่อยมาก ตัดก็คือแบบไม่ต้องใส่แก้วแล้วนะ <laughs> กินอย่างนี้เลย คือมันหอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆเลย อันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้คือเพื่อนทักมาบอกนะว่าผลสอบที่ไปสอบมาออกแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นผลสอบที่ไปสอบเข้าม .สี่ นะคะ ที่สาธิตนานาชาติมหิดลนะ หรือว่า MUIDS นั่นเองนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะติดไหม คือแบบว่าอยากเข้ามากๆเลยนะ เขามีประกาศทั้งหมด สาม รอบนะคะ ให้สอบทั้งหมด สาม รอบ ซึ่งรับประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ อันนี้เราไปสอบรอบแรกมานะคะ ตื่นเต้นมาก คือข้อสอบแบบยากมากๆเลยนะคะ เป็นข้อสอบ toefl นะ เต็ม หกร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องให้ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นถึงจะติดนะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ คือแบบว่าเตรียมตัวสอบรอบสองแล้วแหละ <laughs> ตอนนี้เพราะว่าแบบไปสอบแบบยากมากแล้วก็ทำแทบไม่ทันเลยนะคะ เวลาน้อยมากๆ Status accepted Miss เมทาวีชนวิไล เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน <laughs> ติดไม่อยากจะเชื่อเลยอะ นี้แต่ว่าคะแนนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าแบบเราเพิ่งมาเตรียมตัวหนึ่งเดือนก่อนสอบนะ แล้วก็เรียนหนักมากๆนะคะ ติวประมาณแบบเก้าชั่วโมงต่อวันนะ ติวแบบเสาร์อาทิตย์ หลายคนก็อาจจะเห็นว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปไง เพราะว่าแบบสิวขึ้นแล้วก็แบบอ่านหนังสือหนักมากนะคะหุย math test ได้เต็มด้วยนะ <laughs> ได้สิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ดเลยนะ math แล้วก็มี reading มี writing แล้วก็ interview นะคะ ใช่ เดี๋ยวทักไปบอกเพื่อนก่อน กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้คือแบบจะบ้าตาย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะติดตอนแรกก็แบบอ่านหนังสือที่อ่านหนังสือเมื่อตอนบ่ายนะคะ คือเตรียมรอบสองแล้วนะ แต่ว่าสรุปว่าติดตั้งแต่รอบแรกเลยอะ ดีใจมากแบบว่ารู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดมันแบบ มันคุ้มค่ากับการที่แบบสอบติดนะคะ ก็ต้องไปดูรายละเอียดก่อนนะคะว่าเขาจะมีแบบให้มอบตัวไหมหรือว่าให้กรอกรายละเอียดทางเว็บไซต์เนาะ ใครที่แบบอยากให้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับโรงเรียนใหม่นะคะ หรือว่าวิธีการสอบเข้าหรือว่าวิธีการเตรียมตัวอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้จบม สาม นะ ปิดเทอมเทอมหนึ่งอยู่นะคะ เปิดเทอมไปก็ต้องเรียนโรงเรียนเดิมอยู่เนาะทุกคน เทอมสองให้จบม สาม ก่อนถึงจะขึ้นม สี่ ปีหน้านะคะสำหรับนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นปิดเทอมวันแรกของเรานะคะ ที่สนุกมากๆเลย และก็ลุ้นมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้ผลสอบเพิ่งออกเลยนะคะ แบบไม่คิดว่าจะได้ทุกคน แล้วก็วันนี้ก็ได้ไปชิลนะคะ ไปชิลข้างนอก แล้วก็แบบนั่งเรือไปอ่ะเหมือนแบบอากาศดีด้วยนะวันนี้ ลมแบบว่าพัดเย็นมากๆนะคะ แล้วก็แดดไม่ออกด้วยนะคะ ใช่แล้วเป็นปิดเทอมที่ดีมากๆเลย <laughs> ก็ถ้าใครอยากให้เรามาทำคลิปอะไรอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครที่กำลังสอบอยู่ก็สู้ๆนะคะ ต้องอ่านหนังสือเยอะๆทำได้แน่นอน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย